ปทุมธานีชวนช้อปสินค้าดี วิถีชุมชน OTOP ปทุมธานี มหานครแห่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2568 นายคมสัน ญาณวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานแถลงข่าว จังหวัดปทุมธานี เตรียมจัดงาน OTOP ปทุมธานี มหานครแห่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน หรือปทุมธานี Creative City 2025 ซึ่งการแถลงข่าวครั้งนี้ มีนายคเชนชัย แพงจันทร์ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานี และนายนิมิตร คังคจิต พาณิชย์จังหวัดปทุมธานี ร่วมแถลงข่าวณโรงแรมทินิดีโฮเทลแอท บางกอกกอล์ฟคลับ นายคมสัน ญาณวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า โครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ OTOP เป็นแนวคิดที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์ โดยเน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ทันยุคทันสมัยและตอบโจทย์ตลาด เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืน จังหวัดปทุมธานีมีทุนทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และทรัพยากรที่หลากหลาย งานนี้จึงเป็นเวทีให้ผู้ประกอบการ OTOP เกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์สู่ผู้บริโภคโดยตรง สร้างช่องทางตลาด เพิ่มรายได้และเปิดโอกาสให้ในการรับฟังความคิดเห็นจากลูกค้าเพื่อนำไปพัฒนาสินค้าอย่างตรงจุด ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยให้สินค้าชุมชนของปทุมธานี สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก และก้าวสู่การเป็นมหานครแห่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ทางด้านนายคเชนชัย แพงจันทร์ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานี กล่าวอีกว่า รายละเอียดการจัดกิจกรรมภายในงาน มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายน 2568 ณ ลานอเนกประสงค์ชั้น 2 ฝั่งตม.อาคารบี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ โดยมีผู้ประกอบการนำสินค้า OTOP สินค้าเกษตร ของดีจากทั้ง 7 อำเภอในจังหวัดปทุมธานี มาร่วมออกบูธกว่า 120 บูธ เช่น ข้าวแช่รามัน เมี่ยงคำกลีบบัว สูตรโบราณ และยำแหนมข้าวหอม GI ของใช้ต่างๆ เสื้อผ้าเครื่องประดับ สมุนไพรไทย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขาย และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมภายในงานอีกด้วย ด้านนายนิมิตร คังคจิต พาณิชย์จังหวัดปทุมธานี กล่าวเพิ่มเติมว่า การซื้อขายสินค้าของจังหวัดปทุมธานีผ่านช่องทางออนไลน์ ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง จึงควรเน้นการสร้างสรรค์ หรือสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้าง และส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภค นอกจากนี้นายคมสัน ญาณวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ยังได้กล่าวเพิ่มเติมหลังเปิดงานแถลงข่าว ขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมสนับสนุนสินค้าไทย สนับสนุนชุมชนและเลือกซื้อของดีเมืองปทุม ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้หรือของฝาก ซึ่งทุกชิ้นล้วนสะท้อนอัตลักษณ์และความตั้งใจของชาวปทุมธานี นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนได้สัมผัสและภูมิใจกับผลิตภัณฑ์ของปทุมธานี ซึ่งหลังจากจัดงานครั้งนี้แล้ว จังหวัดปทุมธานียังมีกำหนดจัดงานครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 16-20 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต จังหวัดนนทบุรี เพื่อขยายช่องทางการตลาดและสร้างการรับรู้ในวงกว้างอย่างต่อเนื่องอีกด้วย สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิม รายงาน
จะเป็นเรื่องของการแสดงของในเรื่องของดนตรีโฟกซองเพื่อกิจกรรม ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ท่านที่ได้เดินทางมาแล้วเนี่ยได้โอกาสได้รับชมนะครับ เพื่อความรื่นเริงบันเทิงใจ ช่วงงานของงานเนี่ยเราจะมีของช่วงของนาทีทองนะครับ ซึ่งจะสามารถที่จะซื้อสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าราคาจริงเนี่ยราคาที่เราขายอยู่ปกติอยู่ถึงประมาณ 30-40% นะครับ แล้วก็ช่วงของการจับฉลากเพื่อชิงรางวัลครับ
1 2 3ครับ